คุณเคยเห็นนักมวยที่ไม่ได้อยากจะเป็นแสนชัยแต่ว่าดันอยากจะเป็นจาพนมไหมใช่คุณฟังไม่ผิดครับในโลกที่นักมวยทุกคนมีตำนานอย่างสมรักสามารถบัวขาวแสนชัย ก็เป็นต้นแบบของนักมวยในยุคปัจจุบันนะนะส่วนใหญ่แต่กลับมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับที่บ้าดูหนังแอคชั่นแล้วก็บอกตัวเองว่ากูอยากจะเท่แบบนั้นเอิมรูปนี้ไอลี่พกปืนกับ เจ้าเสือใหญ่กางเกงแดงนะฮะ แล้วเขาก็เอาท่ากระโดดตีเข่าเนี่ยจากในหนังมาใช้บนสังเวียนจริงแต่เข้าจริงเนี่ยผมก็รู้ว่าเด็กที่เกิดในระยะเวลาเดียวกันกับเจ้าเสือใหญ่ก็คงคิดในเรื่องเดียวกันแหละเพราะว่าหนังองค์บากมันดังไงทิ้งประดูพิวไอ้ฮัมแลดังมากๆในช่วงนั้นแต่พอเวลาที่มีนักมวยคนไหนเอาท่าแบบนี้มาใช้อ่ะก็จะบอกว่าเป็นมวยวัดมวยมั่วมวยการแสดงบ้างแหละแต่ใครจะไปคิดแหละครับว่าไอ้เด็กจากซอยเสือใหญ่ที่ชื่อเล่นว่าปริ้นเนี่ยเจ้าปิยชาติช่วงสุพลกลายมาเป็นนักชกที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งนะฮะในเวทีระดับโลกนั่นก็คือเวทีวันในตอนต่อมา เรื่องราวของเจ้าเสือใหญ่เนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้นะฮะความบ้าความแตกต่างตอนอายุเจ็ดขวบเนี่ยเขาแพ้สองไฟแรกนะในชีวิตการชกมวยแต่แทนที่จะโดนด่าเขากลับได้โบนัสพิเศษหนึ่งร้อยบาทข้อหาอะไรนะเหรอก็คือข้อหาชกสนุกเร้าใจไงนี่คือสัญญาณแรกสัญญาณที่บอกว่าเด็กคนนี้มันเกิดมาเพื่อเป็น entertainer แต่คุณก็คงคิดว่าเขาเป็นแค่มวยโชว์นะถ้าได้ดูเขาในช่วงแรกๆในการต่อยมวยไทยห้ายกอันนี้สำหรับใครที่ได้ติดตามดูมันตั้งแต่แรกๆนะแต่ผมบอกเลยว่าพอมีรายการวันมาคุณคิดผิดมหันต์เพราะเบื้องหลังความบ้าคลั่งนั้นมันคือค่ายมวยระดับพระกาฬอย่างค่ายสอเดชพันธ์ที่มีพี่พิเชษเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งค่ายและก็ไม่ได้มองว่าสิ่งที่เจ้าปริ้นทำเนี่ยมันคือจุดอ่อนเขามองว่านี่แหละคือของดีถึงตรงนี้ผมอยากจะเล่นมุกเพชรในตมจังเลยเล่นดีไหมอ่ะเล่นเลยแล้วกันเจ้าเสือใหญ่เนี่ยคือของดี เขาคือเพชรในตมอ่าเจ้าเสือใหญ่คือเพชรใช่ไหมคำตอบคือไม่เขาคือตมแฮ่ได้เล่นแล้วนะครับเจ้าเสือใหญ่ถ้าเปรียบเป็นตมก็คงเป็นตมที่จะเอาไปกลั่นเป็นน้ำมันดิบที่ไร้สารตะกั่วโอเคผมพอใจแล้วคือในยุคนี้เนี่ยการจะสร้างนักมวยหรือว่าการจะสร้างค่ายมวยเนี่ยแค่ฝีมือการต่อสู้อย่างเดียวไม่พอถามว่ามันอาจจะใช้ได้แหละถ้าหากคุณทำมวยแล้วเก่งจริงแต่ต้องยอมรับว่าค่ายอื่นๆมันก็เก่งเหมือนกัน ยุคนี้ค่ายมวยที่ฉลาดไม่ได้ปั้นแค่นักสู้แต่เขาปั้น production ที่ขายได้เขาปั้น character นักมวยให้ชัดเจนเขาปั้น character ค่ายของตัวเองให้ชัดเจน พี เค ก็ทำได้สอเดชพันธ์ก็ทำได้แล้วก็บางแสนไฟท์คลับที่นักมวยไม่อาจจะแพ้แต่ดูแฟนคลับเขามีการขายเสื้อจองเสื้อซื้อกันแบบแทบจะหมดสต็อกกันตลอดนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าค่ายที่ชาญฉลาดไม่ได้ปั้นแค่นักสู้แต่เขาปั้น production และแน่นอนนี่คือสิ่งที่ชัดเจนคุณมองเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าเสือใหญ่นั่นคือ character ที่ชัดเจนของนักมวยที่เกิดจากการที่ค่ายตั้งใจจะปั้นโดยตรงมันเคยมีบทสัมภาษณ์ของพี่พิเชษฐ์พี่พิเชษฐ์บอกว่า เขาขอให้นักมวยของเขาออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยที่ชัดเจนอย่างน้อยหนึ่งไฟต้องมีหนึ่งดอกเขาบอกให้ออกแบบนี้เป็นประจำซึ่งนั่นคือ character ของค่ายไงครับคุณมองเห็นภาพแล้วถูกต้องไหมถ้ามองเห็นภาพแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกการกดไลค์ทุกการติดตามเนี่ยคือกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปถ้าเป็นไปได้นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าร้อยไลค์ด้วยสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเห็นแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเอาไว้เรามีคลิปแบบนี้ในช่องของเราอีกมากมายเลยนะครับจริงอยู่ครับว่าเจ้าเสือใหญ่ต่อยในรายการมวยไทยห้ายกบ้านเราก็มีชนะบ้างมีแพ้บ้างเป็นเรื่องปกติทั่วไปด้วยสไตล์การชกแล้วก็สิ่งต่างๆอย่างที่เราเคยเล่ามาในช่วงต้นนั่นแหละว่าเอ้ยมวยโชว์มวยแสดงบ้างนะแบบเป็นมวย entertain อย่างเดียวไม่ได้เน้นผลไม่ได้อะไรอ่ะแต่พอเขาก้าวเข้ามาสู่รายการ ONE ในไฟต์แรกเขาก็โชว์ฝีมือได้แบบโอ้โหน่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวทำให้เขาโด่งดังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มมองเห็นภาพแล้วไฟต์แรกของเจ้าเสือใหญ่ในรายการ ONE คือการเจอกับทางเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับเขาใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีสามสิบวิในการปิดจ็อบเอาชนะน็อกเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับในการเปิดตัวเข้ามาตรงนี้เพชรสุขุมวิทที่บอกว่าชนะมาต่อเนื่องอ่ะพอมาเจอเจ้าเสือใหญ่ก็ปิดจ็อบไปเลยซึ่งตรงนั้นทำให้คนคาดหวังในตัวเขาขึ้นมานิดหนึ่งแล้วแต่แน่นอนมันอาจยังไม่ได้มาก แต่แน่นอนแล้วครับชัยชนะในครั้งนั้นหลายคนยังมองว่าเป็นเรื่องฟลุก จนกระทั่งเขาได้รีแมตช์กับคู่ชกอีกครั้งในหกเดือนต่อมาไฟเนี้ยเขาไม่มีคำว่าฟลุกครับมันคือสงครามสามยกเต็มเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากต้องใช้ทั้งกลยุทธ์ที่มากขึ้นต้องบดขยี้คู่ต่อสู้กันแบบหนักหน่วงต่างฝ่ายต่างอาจใจกันและก็เป็นไฟที่เจ้าเสือใหญ่ย้ำแค้นไปด้วยคะแนนเสียงข้างมากนะครับชัยชนะครั้งนี้ก็พิสูจน์ว่าเขาอ่ะไม่ได้มีดีแค่หมัดน็อกแต่เขายังสามารถเอาชนะในเกมยืดเยื้อกับคู่ชกได้อีกด้วย เขาชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาอีกครั้งในศึกวันลุมพินี สี่สิบหก นะครับชนะด้วยเสียงข้างมากแน่นอนแหละเส้นทางก่อนนั้นเขาเจอก้องศึกเจอไผ่แดงหลายคนอาจจะจำได้ หลังจากที่เขาเดินสายสร้างชื่อเสียงมากมายนะครับน็อกไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์แล้วก็พึ่งหลวงบ้านแลมบ้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้อัตราการปิดเกมของเขาสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวงการมวยนักชกสไตล์นี้คือของโปรดของโปรโมเตอร์เลยเพราะมันคือการตีไฮไลท์สวยๆการันตียอดวิวในโซเชียลมีเดียและในขณะเดียวกันมันเป็นดาบสองคมนะ เพราะคุณอันตรายและคาดเดายากคู่ต่อสู้ก็จะพยายามหาทางแก้มือคุณ และสำหรับเจ้าเสือใหญ่ พิมพ์เขียวหรือคู่มือการปราบเขาก็ถูกค้นพบจนได้ครับ แน่นอนนะ เขาแพ้ใครเหรอ เขาแพ้มวยฝีมือจัดจ้าน แพ้มวยรวดเร็วแล้วก็แพ้มวยที่ฉลาด จ้าวเสือใหญ่จะมีโอกาสได้แก้มือคนที่เขาแพ้ไหม จ้าวเสือใหญ่จะมีโอกาสได้เจอกับก้องศึกแฟร์เทคไหม จ้าวเสือใหญ่จะมีโอกาสได้เจอกับก้องธรณีสอสมหมายไหม ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนรอดูแล้วก็รอติดตามความพ่ายแพ้ของเขาอ่ะในรายการวันทั้งสองครั้งเป็นการแพ้คะแนนแบบเอกฉันท์ให้กับยอดมวยฝีมือถนัดซ้าย คนแรกคือก้องศึกแฟร์เทค ก้องศึกเนี่ย ไม่ยอมเข้ามาเล่นในเกมเดือดของจ้าวเสือใหญ่เลยเขาใช้เทคนิคคุมจังหวะและก็เอาชนะไปได้ไฟเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของจ้าวเสือใหญ่อย่างหนักจนเขาออกมายอมรับเลยว่าเขากดดันตัวเองจนลังเลและไม่กล้าออกอาวุธ คนที่สองคือ ก้องธรณีสอสมหมาย ไฟเนี้ยมันคือการเจอกันของสองดาวรุ่งที่แฟนๆมวยรอคอยมากที่สุดและก้องธรณีก็ได้ตอกย้ำพิมพ์เขียวสูตรการเอาชนะเสือใหญ่นั้นได้อีกครั้ง การชนะเสือก็ใช้สมองแค่นั้นเอง อย่าไปกัดกับเสือ เขาก็ทำให้เห็นนะครับหลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วแต่พอเราดูวิธีการสร้างมวยโอเคทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าพอสร้างมวยเอามวยบู๊มาเจอจ้าวเสือใหญ่อะจ้าวเสือใหญ่ทุบหมดเลยพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าสุริยันเล็กยอดเหล็กเพชรเดนิสพูริตนักรบ และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จ้าวเสือใหญ่กำลังต้องพัฒนาตัวเองอยู่ เขาจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแน่นอนครับความพ่ายแพ้เหล่านี้บวกกับการแพ้คะแนนให้กับนักชกชาวกัมพูชาอย่างกาก้าในศึกอาร์เวสก่อนหน้านั้นเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องต่างๆนานาเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าสไตล์เนี้ยมันจะไปสู้กับยอดฝีมือได้จริงๆเหรอแล้วสไตล์เนี้ยมันเก่งจริงเหรอ มันจะไปถึงแชมป์ได้ไหม แล้วคนอย่างจ้าวเสือใหญ่เนี่ยเขายอมแพ้ไหมครับ เขาตอบทุกคำถามเลยนะด้วยการที่ชนะต่อเนื่องมันเรื่อยๆๆและก็เนี่ยมันก็ถึงจุดอีกจุดหนึ่งแหละที่เขาจะต้องทดสอบตัวเองอีกครั้งครับ คู่ต่อสู้คนต่อไปที่เป็นคู่สำคัญนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดคู่ต่อสู้คนต่อไปให้กับจ้าวเสือใหญ่นี่เป็นใคร ถ้าเราลองไปส่องอันดับนักกีฬาในรายการวัน ของมวยไทยรุ่นไฟเวทตรงเนี้ย ผมเชื่อเลยไม่ก้องธรณีก็ต้องเป็นน้องโออ่ะ แต่ผมเดานะ จ้าวเสือใหญ่ซัดน้องโอ หรือว่าจ้าวเสือใหญ่ซัดก้องธรณีก็เป็นไปได้ทั้งสองไฟเลยแต่ผมอยากจะให้จ้าวเสือใหญ่เจอน้องโอมากกว่าเจอก้องธรณีมันอาจจะมันกว่า แต่ถ้าจัดตามแรงกิ้งอ่ะจ้าวเสือใหญ่เจอก้องธรณีก็คงไม่มีใครว่าอะไรได้ เพราะตอนนี้เขามีแววว่าจะได้เจอกับนักชกต่างชาติอย่างทาเครุด้วยนะอ่าได้เจอกับนักชกใครก็ได้อ่ะในกติกาไหนก็ได้ตอนนี้คิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยในรุ่นฟลายเวทจ้าวเสือใหญ่พร้อมแล้วที่จะเจอทุกคนเพราะว่าผมคาดเดานะว่าถึงแม้เขาแพ้ตอนนี้ ทุกคนคงไม่ได้เสียใจอะไรแต่เรารู้สูตรสำเร็จแล้วว่าหากเขาเจอก้องธรณีอีกภาคหนึ่ง ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะแพ้ก้องธรณีอยู่ไม่ได้ดูว่าเหนือกว่าก้องธรณีเพราะว่าที่ผ่านมาในการชนะนักรบหรือเจอเดนิสเจอยอดเหล็กเพชร มันไม่ได้เป็นไฟท์ที่ให้เขาได้ทดลองกับมวยฝีมือเลยแม้แต่น้อย วันกำลังทำอะไรอยู่ วันกำลังสร้างอะไรอยู่อันนี้เราก็ไม่ทราบแน่เหมือนกัน เพราะว่าคุณต้องเข้าใจก่อนในไฟท์ที่ให้เจอกับเดนิสพูริตอย่างเงี้ยมันก็เราเห็นเห็นน่ะราคาต่อแพง แล้วก็การที่จะให้เจอกับรถถังมันอาจจะเป็นการข้ามขั้นไปเลยไหมเพราะว่าค่าตัวต่างๆนานามันห่างกันเกินไป เป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ เจ้าเสือใหญ่ ต้องเอาแล้วครับเจ้าเสือใหญ่ต้องมาแล้ว ย้ำอีกทีนะครับ การเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงชกสนุกมันเป็นเรื่องนึงแต่การเป็นแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของวันมันก็อีกเรื่องนึงเลยมันยังห่างไกล จากเจ้าเสือใหญ่ในตอนนี้เป็นอย่างมาก อ่ะอาจจะสักปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ปีนี้มองไม่เห็นเส้นทางเลยแล้วก็ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะผ่านก้องธรณีได้หรือไม่ อันดับหนึ่งรถถังจิตเมืองนนท์ มวยบ้าพลังถอยไม่เป็นเป็นมวยคางเหล็ก มวยโคตรบูมวยค่าตัวสิบล้านสิบห้าล้านเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเบอร์หนึ่งของโลกอะเทียบกับซูเปอร์เล็กกับรถถังนี่คือเบอร์หนึ่งพอๆกันแหละอารมณ์โรนัลโดกับเมสซี่เลย อันดับสามของ ranking รุ่นนี้ คือน้องโอฮาม่ามวยไทย ตำนานนักสู้ที่ยังมีลมหายใจแล้วก็เป็นนักชกที่ประสบการณ์สูง อันดับสี่คนที่เจ้าเสือใหญ่เคยแพ้ไง ก้องธรณีสอสมหมาย นี่แหละคือสูตรสำเร็จในการเอาชนะเจ้าเสือใหญ่ เจ้าเสือใหญ่จะต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นมาให้พิมพ์เขียวที่เคยเขียนเอาไว้เนี่ยใช้งานไม่ได้ เห็นภาพใช่ไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่รายชื่อ แต่มันคือ สิ่งต่างๆที่เจ้าเสือใหญ่ต้องพัฒนาตัวเอง คนที่ใช้สไตล์ที่เขาแพ้ทางมาตลอดมันต้องทำยังไง เส้นทางข้างหน้าของเขาเนี่ย มันการันตีแมตช์กับก้องธรณีก็แน่นอนมันต้องได้เจอกันแน่นอนเพราะว่าเขาต้องพิสูจน์ การเจอกับน้องโอ ก็เป็นการวัดเชิงกับปรมาจารย์มันก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ต้องพิสูจน์การเจอกับรถถังหรือซูเปอร์เล็กนั่นคือบทสุดท้ายของการที่จะเข้าไปสู่บัลลังก์ตรงนี้ให้ได้ก็คือบัลลังก์มวยไทย แชมป์โลกมวยไทยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้รวมดาวรุ่งคนอื่นๆที่แฟนมวยอยากจะดูอย่างโจฮันกาซาลียอดฝีมืออีกคนนึงหรือว่าคนอื่นๆนะเรื่องราวเหล่านี้มันมันสุดยอดจริงๆแล้วก็ผมเอามาเล่าเนี่ยเพราะมันคือสิ่งที่ผมอยากจะเล่ากับแฟนมวยในช่องของผมแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบดูมวยด้วยกันทุกคนคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าเจ้าเสือใหญ่เจ้าเสือใหญ่เก่งไหมเจ้าเสือใหญ่เป็นคนที่ต่อยสนุกไหมคำถามคือเขาจะพัฒนากลยุทธ์เพื่อเอาชนะนักมวยที่ไม่ยอมเล่นตามเกมของเขาได้ยังไงนี่คือการต่อสู้ระดับสูงเขาจะยึดมั่นในทางของเขาไหมอาจจะยังตามไม่ทันก็จะเพิ่มความเร็วให้ตัวเองเร็วขึ้นมันก็มีทางเลือกอยู่เรื่องนี้มันมีแต่สังเวียนเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบได้ แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงเจ้าเสือใหญ่จะไปต่อยังไงแล้วเจ้าเสือใหญ่จะทุบใครบ้างฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าเสือใหญ่ด้วยนะครับ และก็ใครยังไม่ติดตามกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ Boxing Fandom ด้วยวันนี้ผมบอล Boxing Fandom มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้และก็ถือเป็นอีกหนึ่งพอดแคสต์ในช่องของเราครับถ้าชอบกรุณาคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปต่อไปครับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีต่อยสนุกเท่ดีเท่ชิบหายเลยเจ้าเสือใหญ่เนี่ยเจอกันคลิปต่อไปครับ